ความสวยของฤดูใบไม้ร่วง สวยงามแบบธรรมชาติ ว้าว และความสุขทุกๆคนก็ต้องปรารถนา เช่นเดียวกัน ไม่อยากมีความวุ่นวาย แต่มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ เวลามีความสุข มันก็มาแป๊บเดียว เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ความทุกข์ก็เช่นกัน เพราะฉะนั้น เวลานี้ วันนี้ทำให้มีความสุข ให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ไปด้วยกันนะคะ ชีวิตที่เกิดมา มันสั้นไปนิดเดียวเอง จึงทำวันนี้ให้มีความสุขแค่นั้นเองจ้า